อุดมไปด้วยโปรตีนแน่ๆนะครับ เพราะว่าเราจะมาทำเมนูปลากันซันนี่ครับ
ครับ
เด็กๆทั่วไปเนี่ยเขาชอบทานปลาอะไรกันบ้าง
อืมปลาอินทรีครับปลาแซลมอนครับ
และอะไรอีกครับ
ปลากระพงครับ
ลุ้นฮะเพราะวันนี้จะทำปลากระพงกลัวจะไม่ถูกใจเด็กๆ สรุปว่าเป็นหนึ่งในปลาที่เด็กชอบใช่ไหมครับ
ครับ
เนื้อขาวทานง่ายแล้วก็มีประโยชน์นะครับ ซึ่งเมนูที่ผมจะมาทำวันนี้นะฮะต้องบอกว่าให้เป็นทางเลือกของเมนูปลาที่เด็กๆชอบทาน นั่นก็คือ Fish and Chips นะครับ โดยที่ว่าเราจะนำปลาไปทอดกับเนยบริสุทธิ์ หรือเรียกว่า Clarified Butter นั่นเองนะครับ แล้วเราก็จะคลุมตัวปลาด้วยขนมปังนะครับ ซึ่งพลจะใช้ขนมปังโฮลวีตเนื้อละเอียดมาคลุมตัวปลาของเรานะครับ ขนมปังโฮลวีตเนื้อละเอียดดียังไงครับซันนี่
ขนมปังโฮลวีตเนื้อละเอียดชนิดนี้นะครับ
ครับ ครับ
ทำจากข้าวสาลีไม่ขัดขาวจึงทำให้มีจมูกข้าวและเยื่อหุ้มเมล็ดอยู่
อืม
ก็เปรียบได้กับว่า เรากินข้าวกล้องหรือข้าวซ้อมมือครับ
โอ้โห เก่งจริงๆนะครับ ท่องมาปะเนี่ย
เปล่าครับ
โอ้โห มาจากใจจริงมาจากข้างในนะครับ ดูธรรมชาติมากๆเอาละครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวขนมปังกันก่อนเลยนะครับ ก่อนอื่นในส่วนของขอบนะครับ เราไม่ใช้นะครับ เราก็หั่นทิ้ง ใช้ไข่ไก่ฟองหนึ่ง ซันนี่ตอกด้วยครับ เราจะไข่ไว้ทำอะไรครับ
เออเอาไปชุบปลาวะครับ
ใช่แล้ว เรามีไข่มีแป้งมีขนมปังแล้ว ปลานะครับจะซื้อมาเป็นตัวก็ต้องแล่เองนะฮะ ไม่อยากแล่ก็ง่ายๆครับ เราซื้อมาเป็นฟิเลชิ้นๆแบบนี้นะครับ อันนี้มีหนังมาด้วยนะฮะ เราก็ต้องเอาหนังออกก่อนนะครับ เอาละครับซันนี่ครับ เราควรจะชุบอะไรก่อนครับซัน
ชุบ แป้งครับ
เราชุบแป้งเพื่อให้ มันไม่แฉะใช่ไหมครับ เราทำด้านเดียวพอนะครับ ด้านที่เขาเคยเป็นหนังนะครับ เสร็จแล้วเราจะชุบไข่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ ขนมปังครับ กดลงไปเลยนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมติดเยอะไหม อ่า แล้วอภพลก็จะเอาขึ้นมาพักไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอามาพักไว้ในตู้เย็นก่อน เพราะว่าปลาสูตรนี้นะครับเราจะทอดด้วยเนยนะครับ แต่เนยทั่วไปเนี่ยก่อนที่เราจะนำมาทอดเราต้องนำมา clarify ซะก่อน เพื่อเอาส่วนที่เป็นของแข็งของเขาออกมานะครับ ซึ่งจะทำให้เนยนั้นสามารถทนความร้อนได้สูงมากขึ้น การ clarify butter ทำไม่ยากครับ clarify butter นะครับ โดยนำเนย หนึ่งร้อย กรัม ใส่ชามที่สามารถทนความร้อนได้ หลังจากนั้นเราก็นำไปวางบนหม้อต้มน้ำ เมื่อเนยร้อนขึ้นจะแยกตัวเป็นชั้นออกมาให้เห็นครับ ส่วนที่เป็นของแข็งก็จะตกลงไปด้านล่าง ให้เราเทส่วนที่เป็นใสๆด้านบนออกมาแยกไว้ ส่วนใสๆส่วนนี้แหละครับที่เขาเรียกกันว่า Clarified Butter ซึ่งส่วนที่เป็น Clarified Butter นะครับก็สามารถทนต่อความร้อนได้มากกว่าเนยปกตินะครับเอาละครับระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราพักให้เขาเย็นลงนิดหนึ่งก่อนที่เราจะไปทอดปลาและสำหรับปลาสูตรนี้นะครับเราเสิร์ฟกับมันบดครับเพื่อเพิ่มรสหวานให้กับมันบดของเราผมก็เลยเปลี่ยนจากมันฝรั่งมาเป็นมันเทศมันเทศญี่ปุ่นลักษณะนี้นะครับเวลาที่เรานึ่งเลยไม่เยอะนะครับคุณผู้ชมก็ใช้เครื่องมือที่เป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับเราก็กางออกมามันสามารถฟิตและก็เข้าขนาดของหม้อเราได้ทุกไซส์นะครับอย่างวันนี้ผมใช้หม้อต้มน้ำธรรมดาเลยครับใส่น้ำขึ้นมาสักประมาณหนึ่งนิ้วก็พอนะครับแล้วเราก็อย่างเงี้ยนะฮะเปิดไว้ใหญ่ๆก่อนก็ได้พอใส่ไปปุ๊บเขาก็ฟิตกับหม้อของเราเองนะฮะ แล้วก็ใส่มันเทศลงไปครับ แล้วก็ปิดฝาครับสำหรับมันเทศนะครับในการนึ่งเราใช้เวลาทั้งหมดประมาณยี่สิบนาทีหรือจนสุกดีครับ สุกยังซันนี่
น่าจะสุกแล้วนะครับ
อ่านะครับปิดไฟปิดความร้อนนะครับเดี๋ยวเราเอามันออกมา แล้วก็ในการทำมันเทศบดเราก็มีครีมนะครับเดี๋ยวเราเอาครีมไปต้มนิดหนึ่งนะฮะ แล้วเราก็ปรุงครีมของเรานะครับด้วยเกลือ พริกไทยครับ เล็กน้อยพอเดี๋ยวสีไม่สวยนะ ลูกจันทร์ป่น ตั้งไฟนะครับ ครีมของเราเริ่มร้อนยังครับซันนี่ครับ
เริ่มร้อนแล้วครับ
อ่ะเดี๋ยวเราขอใส่เนยลงไปด้วยสองช้อนโต๊ะนะครับเสร็จแล้วนะครับเราเทครีมร้อนๆกับเนยเนี่ยนะครับลงไปเลยครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับไม่ต้องกลัวครับมันของเรายังร้อนอยู่ใช่ไหมครับเดี๋ยวเนยก็จะค่อยๆละลายแล้วก็เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันดีครับ เราก็จะได้มันเทศบดรสหวานนะครับเอาไว้ทานกับปลาของเราเดี๋ยวเราจะพักมันไว้ก่อนนะครับแล้วเรามาทอดปลากันดีกว่าครับตอนนี้เราใส่ clarified butter ของเราลงในกระทะครับ เดี๋ยวเราใช้ความร้อนปานกลางนะครับซันนี่ไม่ร้อนมากเพราะเราจะทอดใช้เวลานิดหนึ่งให้ขนมปังของเราเนี่ยกรอบๆครับอ่ะเนยของเราพอเริ่มร้อนๆขึ้นมาหน่อยแล้วนะครับชิ้นปลาของเราเดี๋ยวเราลงได้แล้วครับ เราพลิกด้านที่มีขนมปังลงไปครับผม แบบนี้นะครับ เอาละครับซันนี่ระหว่างที่เราทำปลาใช่ไหมครับอีกด้านหนึ่งเพื่อเพิ่มรสชาตินะครับเราใส่เกลือและพริกไทยเล็กน้อยครับบนตัวปลาของเรา ซันนี่เชื่อไหมสำหรับฝรั่งเนี่ยนะเครื่องปรุงรสของเขามีแค่เนี่ยเกลือแล้วก็พริกไทยซันนี่เห็นไหมครับว่าเนื้อปลาริมๆเริ่มที่จะมีสีขาวๆแล้วนะครับ
ครับ
อภพลก็จะพลิกนะครับพลิกโดยการใช้ตะหลิวสองอันเลยนะครับแมว เราจะใช้เวลาประมาณแค่ สามสิบ วินาที ครึ่งนาทีเท่านั้น ปลาของเราก็สุกแล้วนะครับอ่ะนอกจากเราจะเสิร์ฟปลากับมันเทศบดแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราเสิร์ฟกับถั่วแระญี่ปุ่นด้วยดีไหมครับ
ดี
อ้าวครับ ปลาของเราสุกดีแล้วครับ เรานำปลาออกมาพักนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จัดจานกันเลยครับ แต่งด้วยพาสเล่สวยๆนะครับ เมนูนี้เราขอตั้งชื่อว่าปลากะพงขนมปังทอดกับมันเทศบดครับ